สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ มื้อนี้มาใส่บ่วงหนูครับ มื้อนี้มาผู้เดียวครับ เบิ่งอุปกรณ์ มาผู้เดียว บ่เดียวยังมาหลายครับ มาลองเบิ่ง มื้อนี้ทีมงานบ่ว่างนะครับ เลยได้มาผู้เดียวนะครับ คาติดงานแน่นะครับ คาเกี่ยวข้าวแน่ครับ มื้อนี้เดินทางมาเกือบ 100 โลครับ มาผู้เดียวเลยครับ นี่ครับ อุปกรณ์เฮา มีกรง มีผา ก็มีบ่วงนะครับ นี่ บ่ได้เอาแนวมาเฮ็ดกินนะครับ มาหาซื้อน้ำลาดกินเลยมื้อนี้ นี่บ่วงเฮานะครับ เขียวบ่วงให้เบิ่ง นี่ครับ เป็นลวดเบอร์ 12 นะครับ ใส่ลวดเบอร์ 12 นะครับ นี่ก็ใส่ด้ายเก็บ ด้ายเก็บนะครับ ผ่าหัวใหม่ นี่นะครับ ผ่าหัวใหม่ ด้ายเก็บ แล้วก็นี่เป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงครับ นี่ ยามเฮายาม ยามมาคืนมันจะขี้แยงเห็นง่ายครับ นี่ครับ มื้อนี้มาอำเภอเชียงยืนครับ นี่ ถึงมาฮอดครับพี่น้อง ประมาณ 3 โมงเช้านี่ครับ มาผู้เดียวเลยก็เลยแวะซื้อต้มงัวมากินก่อนสิใส่บ่วงครับ นี่เพิ่นก็เกี่ยวข้าวแล้วหลายเลยครับ เกี่ยวข้าวแล้วประมาณ 60% แล้วครับ ก็ยังอีกหลายอยู่นะครับ บางทุ่งก็จะว่าลูกข้าวเขียวแล้ว บางทุ่งก็ยังพันเกี่ยวก็มีนะครับ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้ใส่แล้วสิถืกรถเกี่ยวมาเกี่ยวบ่วงออกไปบ่นะครับ ภาวนาอย่าลุ้นอย่าให้มีรถเกี่ยวมาเกี่ยวหม่องใส่บ่วงนะครับ นี่ครับ เฮาก็พยายามหลีกเลี่ยงเอาครับ หม่องใดที่เพิ่นพันได้เกี่ยว หม่องใดที่เพิ่นได้มอบข้าวออกจากคันแทนา เฮาก็อย่าไปใกล้นะครับ เดี๋ยวรถสิมาเกี่ยวบ่วงเฮานะครับ มาลุ้นครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานบ่หมานครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนออกเดินทาง มาผู้เดียวเลยมื้อนี้ นี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ใส่ข้างทางนะครับ ไกลไปไกลมา อันนี้ข้าวมันก็เกี่ยวแล้วเนี่ย ก็ใส่ย่างบ่เกี่ยวก็มีนะครับ มันคล่องอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ โอ้ย นะครับ นี่นะครับ ไว้นี่นะครับ ใส่ตาจากปากครับ ครับ ไว้นี่นะครับ เห็นเลยนะครับ ไฟแดงออกแดงเข้าเสมอนะครับ ใส่อยู่ข้างทางนะครับมื้อนี้ มาผู้เดียวครับ บ่กล้าเข้าไปใส่เลย ย้านนะครับ <laughs> ก็เลยมาใส่วนๆ เวียนอยู่ข้างทางนะครับ นี่เขาก็บ่เฮ็ดวงใหญ่นะครับ วงเฮาเฮ็ดนี่ เฮาสิใส่ส่ำประมาณส่ำขวดคาราบาวก็พอนะครับ ใส่ขวดคาราบาวหีบเฮ็ดวงนะครับ เอามาลุ้นกันนะครับพี่น้อง คืนนี้ว่าเฮาสิหมานบ่หมานครับ ขออนุญาตใส่บ่วงนะครับ มันสิค่ำก่อน มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกของมื้อนี้ นี่ครับ ทุ่มกว่านะครับ ออกมายาม โอ้ แต้มแรกครับ แต้มแรกเลย นี่ตัวงามเลยครับ นี่นะครับ งามเลยนะครับ แต้มแรกของเราในคืนนี้ นี่ครับ โอ้ ขออนุญาตลุ้นต่อครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดหนูนะครับ มาอีกแต้มครับพี่น้อง แต้มที่สามครับ โอ้ ตัวนี้เติบด้วยครับนี่ โอ้ เบิ่งขนมัน เบิ่งเสียนะครับพี่น้อง เบิ่งเสียสองสามหลังออกมาครับผม อาจจะยังบ่ได้ตายครับ ขออนุญาตปลดหนูครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า ตะเว็นกำลังขึ้นครับ ออกมายามบ่วง ก็ยามได้แน่แล้วล่ะครับ พอดีออกไปสั่นปลอบตอนประมาณตี 3 ได้หนูมาสี่ห้าตัวนะครับ ว่าสิถ่ายคลิปให้เบิ่งกะบ่ เดี๋ยวไอ้แนวตั้งกล้องมา เดี๋ยวออกมายามครับ คือโอ้ ส่วนคนกวนเบิดคืนครับพี่น้อง โอ้ โอ้ มีหยังติงเลย เมื่อคืนตอนยามรอบแรกอะ หนูตำบ่วงหลายครับ นี่ ที่ตะเว็นกำลังขึ้น บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อากาศก็เย็นดี เมื่อคืนลมวีวีเบิดคืน เพิ่งมาเช้าตอนค่อนสิแจ้งนี่แหละครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิหมานหรือบ่หมานครับ แล้วครับ แต้มแรก โอ้ ได้ลูกมันกำลังสิเป็นหนุ่ม มาเป็นปลาสำหน่อยครับ นี่ครับ ก็มางามๆ ครับ นี่นะครับ แต้มแรกโซนนี้ ขออนุญาตปลดหนูครับ เป็นผลโซนนี้ครับ สองตัวน้อยครับพี่น้อง นี่ก็เรื่องนี่ก็ประมาณห้าหกตัว ประมาณปานใดครับมื้อนี้ โอ้ย บ่แม่นสิได้ออกบ่วงบ่น้อ มีหน่อยสองตัวครับ นี่กับหนูตอก รวมแล้วประมาณหนูประมาณ 10 ตัวครับ มาผู้เดียวครับ นี่ก็เก็บของกลับบ้านนะครับ บ้านนี้ โอ้ย เบิ่งบรรยากาศครับ นี่แหละครับ น้ำก็มีแน่น้ำไฮ่นานะครับ เอาไว้คลิปนี้ไว้คลิปนี้ก่อนครับพี่น้อง ขออยากเก็บของกลับบ้านก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ